blackpink นะคะ เพิ่นจับอีหยังก็เป็นราคากับแพงขึ้นทันทีหมู่เจ้าขานะคะ อืมตอนนี้เพิ่นจับนะคะ ราคาแพง up ขึ้นไปห้าเท่าค่ะ เลิศค่ะพี่น้องขานะคะลิซ่า blackpink นี่ไปไสก็ตามที่นะคะ จับอีหยังขึ้นนะคะ ขายบ่ทันขายดิบขายดีคองกะขาดบ่เจ้าขาบ่ธรรมดานะคะ อืมคือกันกับลูกชิ้นยืนกินนั่นละมุเจ้าขาเด้อนะคะ เออเมื่อนะคะลิซ่า blackpink นะคะได้โพสต์นะคะ ภาพลงใน ไอ จี Story นะคะของตัวเอง ถือกระเป๋าแบรนด์เนมหรูพร้อมพวงกุญแจลาบูบู นะคะที่ใส่ชุดน้องเป็ดนะอืมไฮลาบูบู งานนี้นะฮะทำเอาวงการนะคะ accessory เคลื่อนไหวทันทีค่ะนะคะ เพราะชุดเป็ดราคาลาบูบูราคาพุ่งพี่น้องขาจากนะคะราคาท้องตลาดทั่วไปบ่ถึงห้าร้อยค่ะนะคะเออแต่เพียงแค่ลิซ่าโพสต์รูปลงไปแป๊บเดียวนะคะ ราคาชุดเป็ดกระดีดไปถึง สองพันห้าร้อย ค่ะ หวีนะคะอุนุคนลุกค่ะนะคะ แถมตอนนี้ยัง pre-order กันรัวๆค่ะวู้ยเฮ็ดสิท่านบลาบัดดีมูเจ้าขาหนูบ่ท่านได้ซื้ออยู่นะฮะราบูบูนะคะเออราบูบูก็สิขึ้นราคาอีกคือไดบู <laughs>